ตอนนี้คุณพ่อจะพาน้องไปกินน้ำนะคะ หลังจากที่เรา ทำภารกิจหลายๆอย่างแล้วนะคะเอากินหญ้ากินหญ้า แวะกินหญ้าตลอด นี่ ไป ตามกันไปเลยค่ะ
น้ำนะ
เอาไปไหนล่ะโอ้วิ่งใหญ่เลย โอ้ ให้อยู่ข้างหลังกันเล่นลัดหน้าลัดหลังเนาะ
เป็ด
อี
นู่นแอบอยู่นะ
อะไร พ่อเล่นะ นู่นนะคะ พ่อไปแอบอยู่นู่นอยู่ในป่า พ่อจะพาละกินน้ำก่อน
ลุยเลยครับลูกจัดการครับจัดการเลยครับผมจัดเลยครับผมจัดเลยครับ จัดเลยครับผมไปเลยครับผมไปเลยครับ
เป็ด ดูเป็ดเขาชะเง้อมอง
ไปเลยครับไปเลยครับ
อ๋อนุ่นพ่อเล่เห็นแล้วเห็นแล้วนุ่น ออกมาแล้ว
ตรงนี้ก็งวดก่อนฮะนี่ดูครับ เราที่เขามาอยู่งวดก่อนนะโชคอยู่นี่ครับ จำได้จำที่ได้ครับลงไปแล้วเพิ่ม เดี๋ยวเขาก็น่าจะนอนกลิ้งอยู่สักพักนะนอนกลิ้งในน้ำนะครับ ลมหญ้าใหญ่เลย
ได้มาอยู่กับธรรมชาติเนาะ
คือเนี่ยคุณแม่ดูดิเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กินแถวนี้นะ
หญ้าอันนี้บ่
ใช่ โอ้โหนี่แบบบานเลยนะเนี่ย
หญ้าที่นุ่มๆเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยเห็นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เดินกินแล้วเขาอยากกินน้ำเขาก็ลงไปกินครับ
อู้ อู้
<laughs> เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะลงไปกลิ้งให้ดูนะฮะ
อู้ อู้
เดี๋ยวเขาจะลงไปกลิ้งให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหญ้าอ่อนครับโอ้โห
เอ๊ะ เสียงนี่แบบ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน เพิ่มพลัง เล็มหญ้าอย่างอร่อยเลยนะคะตอนนี้ โอ้ยดูพ่อเล่ออกมาแล้ว พ่อเล่ออกมาไล่เป็ดแล้ว เป็ดลอยน้ำหนีไปแล้ว มา พ่อเล่ของเรา อยู่นู่น
สู้นู่นฮะถึงนู่นนะฮะ ถึงเป็ด
ถึงฝั่งนู่นนะ
ฝั่งนู้นถึงครับ ก็นี่ไงตรงเป็ดนี่เขาก็ถึงเดินมา โอ้โหมันกินหญ้าเต็มปากเลยครับทางโชคเนาะ
มาแล้วมาแล้ว เอา ใครขึ้นมา ใครขึ้นมา เอา ขึ้นมาแล้ว หนูยังไม่หิวน้ำบ่ลูก
ยังอยู่เขากิน
โชว์กินหญ้าก่อน
ถ้าไม่กินเนาะจะกินยังไง มันบ่หิวใหญ่ก็กินเนาะแหละเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมาดูอีกสักพัก
ลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วโอ้ยลงไปแล้วนั่น ไปแล้วเห็นคุณพ่ออยู่นู่นนะคะ ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน สร้างหน่อยได้ไหม
ไม่ฟังพ่อเลย ไม่ฟังพ่อน้อยแล้วนะคะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
โอ้ย รอมา
<laughs> ไม่สนใจพ่อน้อยแล้ว
รอมา
เห็นคุณพ่ออยู่นู่น
จะไปหาโอเล่แล้วหาพ่อโอเล่แล้ว
จะไปหาพ่อโอเล่แล้ว
เฮ้ย
นอนลงแล้วลูก อาบน้ำเร็ว อาบน้ำป๋อมแปม ตักน้ำใส่ตัวตักน้ำอาบเร็ว ไปแล้วไปแล้ว แมงเขาไล่แมง
เดี๋ยวเขาร้อนเขาก็จะเล่นเองหรอก เดี๋ยวเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้นะ
นี่ก็เช้าเช้าอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะเราดูว่าเขาจะทำอะไร
ช่วงเช้าอยู่
ยาก็มีเดี๋ยวเขาอยากกินเขาก็กิน
ไปเล็มหญ้าฝั่งนู้น ดูนะคะ คุณพ่อคุณลูกเขาจะทำยังไง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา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 
ไปนี่แหละ ไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว
มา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 ขึ้นมา คุณพ่อจะไปกินข้าวก่อนนะ งามโชคมากินหญ้าตรงนี้รอลูก มาแล้ว
เตรียมเสื้อแต่เงี้ยโอ้ยทีเลย ดูดูดู
โอ้บึ้งช่วยตัว
ดูเนาะต้องเซ็ตดู ให้ถ่ายคลิปดี ดูดิ ร่มไม้ก็มีอยู่เด้อ เน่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 
อยากเล่นโคลน เสียงกินไปแต่แซ่บเท่าละ โทนหญ้านะ แมงเกาะเขาไล่ ดูตาเหมือนง่วงนอนเลยนะ
กินอิ่ม กินอิ่มแล้วกินแต่เช้า
กินอิ่มแล้วง่วงแล้วบ่ ไม่ผูกตรงนี้ ทำอะไรทำอะไร อยากได้โคลนมาเล่นด้วยนะ ป่ะเดี๋ยวให้น้องกินหญ้าตรงนี้แหละเนาะ เราไปกินข้าวกันดีกว่า ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้กับงามโชคบักลา Family ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเราค่ะ